เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast ครับ สวัสดีครับ four thousand Weeks เพราะชีวิตมีแค่ สี่พัน สัปดาห์ จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อภาษาไทยคือชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ ครับ ก็ New York Times Bestseller อ่ะ มีใครเคยอ่านเล่มนี้กันบ้างแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หนึ่งถึงสิบ ให้คะแนนเท่าไหร่ หรือ หนึ่งถึงห้า ก็เล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่ผมเพิ่งอ่านจบในปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นเล่มที่ผมรู้สึกว่ามันมันมีหลาย ๆ อย่างทำงานกับผมในเล่มนี้มาก ถ้ามีอะไรด้วยหนังสือน้อยนิดที่จริง ๆ แล้วผมอ่านในปีนี้เนี่ย เอาจริง ๆ คือ <laughs> เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่ผมคิดว่าจะตราตรึงอยู่ในใจระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เอ๊ะ แล้วมันยังไงเนี่ย ก็ผมชอบนะ คือแบบอ่าตอนนั้นนั่งเครื่องบินกลับมา แล้วก็เปิดอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกว่า เออว่ะ ชอบเนื้อหานะครับ จริง ๆ แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ย ผมเองก็รู้สึกว่า เออ ผมก็ทำอยู่แล้วนี่นะครับ บาง philosophy หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าในการขมวดปมออกมา แล้วก็สะท้อนในมุมมองแบบที่หนังสือเล่มนี้ทำอ่ะ เอาจริง ๆ คือ เออ มันทำให้ผมเอ๊ะ หลายอย่างมาก เรียกว่าแบบผมไฮไลท์เนื้อหาหนังสือเล่มนี้แบบเยอะมากนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แชร์ทั้งหมด แต่ว่าก็จะลองหยิบหยิบมาเป็นแบบ appetizer ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบ เออ ถ้าชื่อเรื่องมันน่าสนใจว่าแบบ เออ ชีวิตเราแบบ มันมีแค่ สี่พัน สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้อง ผมว่าลอง explore ดูครับ คือเล่มนี้เนี่ยมันพูดเรื่องของ concept ของ finitude ผมไม่รู้ผม pronounce ถูกหรือเปล่าเนาะ finite เนี่ยมันหมายความว่ามันเป็นอะไรที่จำกัดนะครับ ซึ่งมันก็คนละอย่างกับ infinity นะครับ infinity เนี่ยก็คือมันมันไม่จำกัดแบบประมาณอย่างเงี้ย อันนี้คือ premise ของเล่มนี้เนาะเขาบอกว่าแบบชีวิตคนเราส่วนใหญ่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโหมดที่แบบมันไม่สิ้นสุด คือเราคิดว่าเดี๋ยวเราคงใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เราวางแผนอีกสิบปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้า สามสิบ ปีข้างหน้า หรือแบบเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันยังมีวันพรุ่งนี้ให้เราทำอะไรอยู่ ยังมีวันพรุ่งนี้ยังมีวันมะรืนนี้ยังมีอาทิตย์หน้ายังมีเดือนหน้า คือมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรารู้สึกว่า เทุกๆอย่าง มันยังมีอนาคตมันยังมีวันข้างหน้าอยู่มัน ไม่ได้มองว่ามันสิ้นสุดตรงไหนละกันแบบแบบในมุมมองของเราโอเคอะ ถ้าอยากจะไปเดินทางอ่ะเดี๋ยวไว้อ่ะเดี๋ยวอ่าปีหน้าละกันหรือเราอยากทำอ่าสิ่งนี้อ่ะเดี๋ยวอยากจะอ่านหนังสือแต่อ่ะพักไว้ก่อนเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวปีหน้าอยากจะออกกำลังกายอยากจะเรียนภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า คือมันเป็น mindset ละกัน mindset ของเรารู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันมีแบบไม่จำกัด มันยังมี อนาคตข้างหน้าที่เรายังใช้เวลาได้นี่คือคอนเซปต์ของ Infinity ใช่ไหมแต่ว่าเล่มเนี่ยเขาพูดเรื่องของ Finitude นะครับหลักๆก็คือประมาณว่าเออ มันไม่มีอะไรเลยเว้ย เราต้อง เผชิญหน้า กับข้อจำกัดจริงๆว่าทุกอย่างมันมีขีดจำกัด นะครับ แล้วเราแทนที่เราควรจะ FOMO Fear of missing out คือกลัวว่าเราจะพลาดแต่เราควรเริ่มรู้สึก joy of missing out คือมันเป็นคอนเซปต์อะไรแบบนี้ที่แบบ เออเราได้ยินอย่าง FOMO เราไม่ได้ยินว่าใครพูดเรื่อง joy of missing out อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันมีอะไรแบบนี้ที่แบบสำหรับผมเออมันกระแทกผมว่า เพราะวันนี้เนี่ย ผมอยู่ในสภาพที่รู้สึกว่า เออมันมีหลายอย่างที่แบบในชีวิตเราตอนนี้เราอยากทำมากๆแบบอยากทำไปหมดดู Facebook เห็นคนนี้เอ้ยอยากไปเดินทางไปที่นี่ไปประเทศนั้นอยากทำอันนู้นอยากทำคือเราแบบโลกอะ โลก อยากทำเยอะแยะไปหมดเลยเรารู้สึกว่าเออเราแบบทำยังไงดีวะเรามองไปคนนึงเฮ้ยเดินทางเที่ยวคุณหมอเที่ยวรอบโลกไปโอ้โหไอ้นี่คนนี้โอ้โหหนึ่งปีแบบเออใช้ชีวิตแบบวันละเก้าร้อยบาทอ่ะโผล่ขึ้นมาใน Facebook อะไรแบบนี้คือแบบเออมันเต็มไปด้วยประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่แบบเออคนชาวบ้านเขาทำกันเราเห็นในฟีดในอะไรก็แล้วแต่แล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะแบบ เออเราจะทำแบบนี้บ้างทำแบบนั้นบ้างแล้วมันแบบ ไม่ใช่ครั้งเดียวทุกวัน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 อะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าเออมันมันมันแบบเออมีหลายอย่างมากเลยว่ะแล้วก็หลายหลายคนก็จะเจอแทร็ปตรงนี้ที่หนังสือเล่มนี้พูดก็คือว่าแบบ เราก็จะตกหลุมพรางแบบประมาณว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่ทำพวกนี้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไม่คุ้ม ใช้ชีวิตไม่คุ้ม เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ผมรู้สึกว่าแบบผมอยู่ใน stage of life ที่ผมติดกับดักนี้ แบบติดมากด้วย นะครับเรารู้สึกว่าเออเล่มนี้แบบ remind ผมในมิติ หลายๆอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า เขาเน้นย้ำ เรื่องของการยอมรับกับข้อจำกัด limitations ต่างๆของการมีชีวิตอยู่ของเรา อย่างที่บอกเราคิดว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างแต่จริงๆแล้วเราทำได้แค่นิดเดียวเท่านั้น คือเขายกตัวอย่างนี้มาครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่แบบอชัชชาติเคยเอามาพูดแล้วก็ทำให้ทุกคนไปรู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็นะครับเข้ามาในฟีดอะไรต่างๆคือไอคอนเซปต์ที่แบบ อ่ะ มันมีแบบอะไรอะจา เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่าอ่ะกระถางหรืออะไรเนี่ยนะครับภาชนะบรรจุ อยู่อันหนึ่ง เขาก็เปรียบเปยนะครับหลายคนอาจจะเคยฟังแล้วอ่ะฟังเวอร์ชันเร็วๆแบบปุ๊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 บคือ ก้อนหิน ก้อนใหญ่ คือเขาบอกว่า ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยมันเหมือนสิ่งสำคัญในชีวิต จากนั้นมันก็จะมีก้อนหินเล็กๆ pebble แล้วก็มี ทราย คนส่วนใหญ่เนี่ยแบบบางที ไม่ได้คิดว่าก้อนใหญ่คืออะไรทรายก็คือแบบแบบเล็กๆน้อยๆแบบเล่น Facebook เอ่อ YouTube อะไรนู่นนี่นั่นโน่น ถ้าเราใส่ทรายเข้าไปก่อนเราจะใส่หินก้อนใหญ่ไม่ได้แล้วหินก้อนใหญ่มันเป็นอะไรที่สำคัญจริงๆเช่นเรื่องของสุขภาพเรื่องของ Family เรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก้อนเล็กๆอาจจะเป็นเรื่องของ อ่าเนื้องานเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญลงมา แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่สิ่งที่มันก้อนใหญ่ๆเข้าไปก่อน สุดท้ายแล้วแบบ sand ยังไงมันก็แบบ fill in หมดคือมันมันมีอะไรแบบอยู่อยู่วันเนี้ยไม่มีอะไรทำนึกอะไรไม่ออก scroll Facebook TikTok ดูดเวลาไปได้หมดเลยถูกป่ะนี่คือ sand ไง นะครับทำให้เราถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจซึ่งต้องใช้ความคิด นะครับถ้าถ้าเราติดโซเชียลมีเดียมากเราติดไม่รู้ตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้วแป๊บหนึ่งดู YouTube แป๊บหนึ่งทำอะไรก็ไม่รู้แบบแบบไม่อยู่นิ่งอะนะครับเหมือนยาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเออ you ต้องใส่ ก้อนใหญ่ๆเข้าไปก่อน ซึ่งคอนเซ็ปต์นี้ผมก็ชอบมากเลยแบบวันเนี้ยเรื่องการดูแลสุขภาพใช่ไหมที่ผมเคยแชร์ในหลาย อี พี ผมก็จะแบบ ทำให้มันจบในช่วงเช้าของวันใส่หินก้อนใหญ่ก่อนนะครับออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเอาให้จบใส่ก้อนใหญ่อะไรประมาณนี้ เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีสวยงามมาก แต่ เขาบอกว่าในเล่มนี้ผมชอบมากและโดนใจมากแล้วก็ remind ผมอยู่เรื่อยๆคือปัญหา บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ prioritize ตรงนั้นหรอกจริงๆวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้อาจจะมีแบบ ที่เป็นน่าเป็นห่วงกว่านั้นคืออาจจะยังไม่อาจจะรู้แต่ยังไม่ได้ทำหรือว่าไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะแบบอยู่ในเอาหน้าจมลงไปใน sand อยู่ในทรายไปเรื่อยๆแบบไม่รับรู้โลกภายนอกอ่ะกลับมาเนี่ยครับแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่า ปัญหาจริงๆแล้วคือ มันมีหินมากเกินไปไอ้ก้อนใหญ่ๆเนี่ย และมันไม่มีทาง ที่เราจะใส่เข้าไปในภาชนะของเราได้ อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่บอกคุณ ไอ้หินก้อนใหญ่ๆมันไม่ได้มีมีมีน้อยขนาดนั้นมันมีเยอะเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องคำนึงว่าเราอ่ะ จะ prioritize หรือจัดลำดับความสำคัญของหินก้อนใหญ่ยังไง และอย่าโดนกับดัก ไปทำ หินก้อนเล็กๆที่มันความสำคัญต่ำกว่า เพราะนั่นจะเอาให้เราไม่ได้โฟกัสกับหินก้อนใหญ่จริงๆที่เราควรจะโฟกัสและหินที่เราควรจะทำมากที่สุด คือคือในเล่มนี้มันมีแชร์แต่ว่าผมอาจจะจำไม่ได้เป๊ะๆแต่แบบว่ามันมีคนระดับโลกเขาบอกเนี่ย คือเขาบอกว่าเนี่ย you list มาเลย ยี่สิบลำดับ ที่คุณคิดว่าคุณควรจะทำและอยากทำ ในเรื่องราวของชีวิตคุณ และจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ควรจะโฟกัสไอ้พวกลำดับล่างๆแต่ควรจะโฟกัสแค่ top ไฟว์ เท่านั้น เพราะการที่คุณไปโฟกัสอันดับที่สิบห้า สิบหกอะไรพวกเนี้ย ทำให้มันแย่งเวลา จากอันที่มันสำคัญที่สุดเพราะคุณก็มองว่ามันสำคัญไงคุณก็เลยทำมัน เพราะอันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ามันก็คือ top ยี่สิบมันก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกสำคัญ แต่จริงๆแล้วเวลาคุณจำกัดมากๆแล้วมันไม่ได้สำคัญเท่ากับอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นบางครั้งคุณอาจจะโดนกับดักอะไรแบบนี้มันก็เป็นมุมมองอะไรแบบนี้เออว่ะ ผมไม่เคยมองอะไรแบบนี้เลยนะครับผมเราก็กระซิบนิดนึงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ว่า มันก็แบบ ยังไงอ่ะแบบเหมือนแบบจี้จุดเรา โอเคกลับมา ก็ ครับ แล้วก็อีกรอบ joy of missing out ก็เลยชอบคอนเซ็ปต์นี้มากเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในคำว่า finitude ว่าทุกๆอย่างมันมีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราต้องเริ่มปรับก็คือ ให้อยู่ในโหมดของ joy of missing out เพราะเราจะต้องเริ่มมีความสุขเพราะเราเลือกที่จะปล่อยอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำอะไรที่เรารู้ว่าสำคัญกว่าและอยากทำจริงๆคืออันเนี้ยคือคอนเซปต์หลักของ finitude นะครับ และจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็พูดเรื่องของมุมมองของเวลาในหลายมิติมากเลยแต่อันเนี้ยก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมคิดว่าผมชอบ คือ เขาบอกว่า เราอะ มักจะบ่นหรือรู้สึกว่าแม่งมีเวลาน้อยไปว่ะมีเวลาไม่เคยพอ แบบเออมันน่าจะมีเวลามากกว่านี้แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมุมมองที่เราควรจะมีกับเรื่องเวลา เราควรรู้สึกขอบคุณ grateful ที่เรามีเวลา ที่เรายังมีเวลาแม้แต่นาทีเดียวหรือหรือนะเวลาณขณะนี้ทั้งนั้นเราควรจะรู้สึก grateful กับทุกๆวินาทีทุกๆโมเมนต์ ที่เรายังมีเวลามีโอกาสยังมีเวลาอยู่ ผมว่าเป็นอะไรที่ powerful มากนะครับ แล้วมันอาจจะมีอะไร deep กว่านั้นที่ผมแบบยังตรัสรู้ไม่ได้นะโมเมนต์นี้ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีมุมมองนี้เนี่ยสิ่งที่เขาคือบอกว่าเราควรจะเผชิญหน้ากับประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาไม่ว่ามันจะดูน่าเบื่อนู่นนี่นั่นโน่น แบบ เอาหัวชนมันไปเลยอะนะครับแล้วถ้าอะไรที่เราโฟกัสได้แบบนั้นคุณจะได้รับรางวัลเสมอครับ เขายกตัวอย่างในเรื่องของ Ice Monk Analogy เขาบอกว่าแบบ Ice Monk Analogy คือแบบเหมือนกับอ่า อ่าพระภิกษุนะครับที่เขาไปนั่งอยู่ท่ามกลางแบบน้ำเย็นเฉียบในบ่อน้ำแข็งไอซ์อะไรแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสกับความทรมานนั้นความหนาวเหน็บความเจ็บปวด มันจะรู้สึกว่าเออ มันจะน้อยลง มากกว่าที่เราแบบเลือก ที่จะเอาแบบไปโฟกัสกับเรื่องอื่นหรือจินตนาการว่าเราอยู่บน ชายหาดหรืออยู่ในห้องส่วนตัวสบายๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ที่จริงๆแล้วอ่ะก็พูดไปใน session ที่เป็นของ Ice Bath มีใครจำได้ไหมว่า อี พี อะไร อี พี อะไรครับ อี พี ไหนเอ่ย ที่พูดเรื่องของ Ice Bath ลองไปดูนะครับว่า เรื่องนี้ อยู่ที่ อี พี ไหนจากนั้นเนี่ยเขาก็มีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบคือ distraction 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 คืออะไรที่มันแบบดึงความสนใจเราออกไป นะครับ คือเขาบอกว่าเนี่ยเราจะอยู่ในสภาพที่โดน distract เพื่อหนี จากความเป็นจริงว่าทุกๆอย่างมันถูกจำกัด เพื่อที่เราจะได้รู้สึกดีจินตนาการถึงแบบประสบการณ์ที่เราดีที่เราแบบ scroll Facebook ไอ จี TikTok ไปได้เรื่อยๆแบบ unlimit you feel like ชีวิตให้อยู่ in control อยากดูอะไรก็ดูทุกๆอย่างไหลมาอยู่ภายใต้นิ้วมือคุณแล้วแบบคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้อย่างไรก็ได้ในรูปแบบที่คุณเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วจริงๆแล้วเขาก็แชร์ว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คน ตัดสินใจไม่ทำสิ่งต่างๆแม้จะรู้ทั้งรู้เลยแต่ไม่ทำเจอเยอะมากผมเองก็จะเจอทีมงานลูกน้องบางคนเป็นแบบนั้นแบบรู้แต่ไม่ทำจริงๆแล้วแบบแทบทุกคนอะรวมถึงผมด้วยเอาจริงๆในบางเรื่องนะครับ เพราะ ความเป็นจริง reality คือ มันมักจะ ห่างไกลจากความสมบูรณ์ และมันมักจะห่างไกลจากความฝันและสิ่งที่เราคาดหวังไว้ทุกๆอย่างที่เราหวัง แบบมันจะห่างไกลมาก คือเขายกตัวอย่างว่าแบบเหมือนแบบสถาปนิกอะไรเนี่ยจินตนาการอะไรมาสวยงามมาก แบบแบบในหัวของเขาอะ แล้วสิ่งที่เขาท้อแล้วไม่อยากทำคือเออถ้าเขารู้ว่าถ้าเขาทำจริงๆอะวันเนี้ย ไม่มีใครทำของจริงสร้างสิ่งนี้ของจริงได้ตรงตามแบบเขาแบบเป๊ะๆในทุกๆมิติ มันจะถูกตัดชอจอด้วยงบประมาณหรือตัดทอนด้วย ข้อจำกัดในฟิสิกส์ของโลกจริงมันอาจจะถูกตัดทอนด้วยอะไรหลายอย่างก็เลยเลือกที่ไม่สร้างมันดีกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกสิ่งสำคัญอ่ะคือการยอมรับ ยอมรับว่าความเป็นจริงอ่ะมันจะไม่มีอะไร perfect เลย มันจะมีอะไรที่แบบออกมา perfect อย่างที่คุณคิดเพราะนั้นทำใจเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอีกเรื่องนึงที่แบบผมแอบชอบ ในฐานะที่ผมเองก็ยังโสดอยู่อะไรเงี้ยเขาพูดเรื่อง settling ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเตือนใจผมอะแบบแบบเออมุมมองนี้แบบ เออผมไม่เคยคิดในมุมมองนี้เลยว่ะเขาบอกว่า คุณควรตัดสินใจอะที่จะแบบ เรียกว่ายังไงดีฝากฝัง หรือแบบจมปักกับ คนสักคนหนึ่ง แบบเหมือนกับเลือกแบบคู่ชีวิตที่อยู่อยู่ด้วยแล้วก็เลือกสักคนเถอะเลือกไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าแบบ คนส่วนใหญ่อย่างเงี้ยจะแบบวันเนี้ย struggle คือแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันมีโอกาสมากมายเลยว่ะด้วย online dating แอป dating Tinder นู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีโอกาสมากมายแล้วถ้าเราเลือกคนเนี้ย คือเราอาจจะแบบ miss out เห็นไหม fear of missing out มาแหละ FOMO จะกังวลว่าเดี๋ยวเกิดเราเกิดพลาดคนที่มันดีกว่าคนนี้ทำไงวะเพราะฉะนั้นเลยไม่เลือกที่จะแบบยังไงอะลงเรือไปกับคนคนนี้ไม่แบบยังแบบเอออาจจะแบบลองจิ้มจุ่มดูแต่ว่ายังไม่ตัดสินใจเผื่อว่าเดี๋ยวจะเจอคนดีกว่านี้แล้วเราก็ไม่ตัดคือเราก็ไม่ settle ไม่ไม่ไม่แบบไม่ตัดสินใจที่แบบเออจะ commit ว่าเราเลือกคนดีแหละโดยที่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะดียังไง ทีนี้เนี่ยในมุมมองเขาบอกว่าการที่เราเลือกไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจที่เราจะใช้ไลฟ์สไตล์แบบนั้น นะครับเขาบอกว่ามันดีกว่าย้ำนะครับดีกว่านะครับคนโสดทุกคนที่เรา commit และ commit ให้มันยากที่จะแก้ไขการตัดสินใจนั้นนะครับนั่นเป็นที่มาให้ you จับแบบคุมฝูงชนแต่งงานมีลูกไปเลย พอเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถ commit ได้เนี่ย เราจะได้โฟกัสกับเส้นทางนั้นและจะได้ move on กับการที่แบบว้าวุ่นกับ ตัวเลือกอื่นๆว่าแบบเออมันน่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้หรือเออหรือเราจะไปคนนี้ดีคนนั้นดีหรือเราจะ explore อยู่เรื่อยๆนะครับคุยไปอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เรา commit เออเราไม่สนใจละแล้วเรื่องนี้แล้วเราเลือกที่จะได้เดินหน้าต่อ แล้วจริงๆแล้วเล่มนี้เขาก็แชร์อย่างหนึ่งว่ามันมีอีกเรื่องนึง ถ้าคุณไม่ได้ commit เนี่ยคุณพลาดอย่างนึงเอออันนี้ก็ไม่มีใครแบบเออผมก็ไม่เคยแบบตกผลึกในมุมมองนี้มาก่อน คือการที่เราจะมีแบบ lifelong relationship ถูกไหมคือเมื่อไหร่ที่เรา commit อย่างเงี้ยสมมุติว่าอยู่สามสิบอยู่แต่งงานแล้ว นะครับอยู่ก็อาจจะมีโอกาสที่มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับคนคนหนึ่ง ยาวนานเป็นสิบปียี่สิบปี อะไรแบบเนี้ย นะครับแล้วพวกเนี้ยยิ่งเวลาเราผ่านไปอ่ะอ่ะสมมุติตอนที่คุณอายุสี่สิบแล้วแล้วคุณยังโสดอยู่ มากสุดคุณอาจจะอยู่ด้วยกันได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง นะครับเออมันมีมุมมองแบบนี้ว่าผมก็ไม่เคยคิดผมยังโสดอยู่เลยตายแล้ว โอเคครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแชร์คือมันเยอะมากอะเล่มเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าฟังแล้วมันดูเฉยๆสำหรับผู้ฟัง The Nerd Learner ของผมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าดูผมตื่นเต้นในทุกๆมิติของเรื่องนี้ที่แบบจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าขอไปก่อนแล้วกันนะครับไปเรื่อยๆก่อนนะใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว โอเค อีกมุมมองหนึ่งที่ผมชอบนะที่เขาสรุปมาแล้วผมแบบเออไม่ได้ตกผลึกในเลเวลนี้คือ เขาบอกว่า เวลามันไม่เหมือนเงิน คือ มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าแบบ เมื่อในมุมมองของเงินน่ะคนจะรู้สึกว่ายิ่งมีเยอะยิ่งดี หรือใครไม่เห็นด้วย ใช่ไหมคือยิ่งมีเงินเยอะก็เหมือนยิ่งดีนะมันเป็นสิ่งที่แบบเออคนส่วนใหญ่เห็นป่ะยุคใหม่มันอยากรวยอยากมีตังค์อยากมีตังค์เยอะๆอยากสะสมสิ่งดีเยอะๆแต่สิ่งที่เขาบอกว่าเวลามันไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ใช่แบบเออยูอยากจะมีเวลามากมายเวลาเยอะๆจริงๆแล้วผมก็นึกว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมเคยฟังอะไรอะไม่รู้ว่าอะไร Poor Dad อะไรสี่ Quadrant เขาบอกว่าคุณโชคดีมากเลยทั้งคุณมีทั้งเวลามีทั้งเงินอะไรแบบเนี้ยเออแต่แต่แต่ว่าเล่มนี้ให้อีกมุมมองหนึ่งผมชอบมากบอกว่า เออมันไม่ใช่อยู่ที่จำนวนของเวลาที่คุณมีว่ะ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเวลามันคือ network good นะครับมันเป็น มันเป็นผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เป็นรูปแบบ network คือเขาก็เล่าอีกแล้วอันนี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันลึกซึ้งมากหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เขาก็พูดถึงว่าเขายกตัวอย่างแบบใน cruise นะเรือ cruise เรือใหญ่ๆแบบอาจจะอยู่ในความฝันของหลายๆคนที่แบบเฮ้ยไปเที่ยว cruise โอ้นั่งอยู่ในแบบเออพักแบบอยู่ท่ามกลางทะเล แล้วแบบว่ามีแต่คนดูแลแบบเหมือนโรงแรมห้าดาวหกดาว อ่ามีร้านอาหารชั้นนำมีกิจกรรมเยอะแยะให้ทำมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ เอ่อแล้วก็จะมีการแวะที่ต่างๆเรื่อยๆเราไม่ต้องเหนื่อยในการเดินทางเก็บกระเป๋า แล้วก็แบบเออวันนี้เราอ่ะเขาจอดที่ port นี้เราก็สามารถแบบเออเดินลงไปดูวิวทิวทัศน์ enjoy อะไรเงี้ย เขาเล่าเรื่องบอกว่าเขายกตัวอย่างว่าเออมันมีผู้ชายคนนึง คนเนี้ยเขาแบบเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือสำราญแล้วผมก็เพิ่งอ่านบทความหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าเออวันนี้มีหลายคนที่เลือกที่จะซื้อเรือสำราญแบบห้องพักแบบ residential แบบเหมือนแบบอยู่ถาวรอ่ะเพราะราคาถูกกว่าซื้อบ้านจริงอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็พูดกับทุกคนที่เจอบอกว่าเนี่ย เออ ผมว่านะผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้แล้วล่ะ แล้วแบบว่าเนี่ย มีเวลาอยากทำอะไรก็ทำบลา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 แล้วก็เป็น topic ที่เขาแบบพูดคุย เพราะเขาอยู่คนเดียวกับ cruise แล้วหนังสือเล่มนี้ก็แอบแซมๆบอกว่าเนี่ยเขาก็เรียกเพื่อนเพื่อนของเขาก็คือพนักงานของ cruise นะครับที่แบบทั้งตามบาร์ตามนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย แต่หนังสือเล่มนี้ก็แอบแบบประมาณว่าเออแต่เขาไม่ได้ดูมีความสุขขนาดนั้นวะ เพราะว่าอะไรวะ เขาก็เปรียบเปยเหมือนกับ digital nomad ด้วย digital nomad เนาะคือแบบเฮ้ยทำงานแบบ ที่ไหนก็ได้แล้วก็ทุกอย่างผ่านออนไลน์หมดแบบเนี่ยเหมือนประเทศไทยมีคน digital nomad เพียบเลยอยู่สมุยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานให้กับอ่าแบบยุโรปอเมริกาใช่ไหมแต่ค่าครองชีพถูกกว่ามากแล้ว ก็สามารถเที่ยวด้วยอะไรด้วยอ่ะนะครับ แต่เขาก็พบว่า digital nomad หลายคนก็ไม่ได้แบบรู้สึกเติมเต็มในชีวิตขนาดนั้นอาจจะแบบรู้สึกเหงามากๆก็ด้วย แล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่เออมันมี sacrifice หลายๆอย่างเหมือนกันนะ แล้วสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับคือจริงๆแล้วอะคือมันไม่มันเป็น network good เวลามันไม่ใช่แค่มีเวลาเยอะๆ แต่มีเวลาที่อยู่ใน rhythm ที่มัน synchronize กับชาวบ้านของคนอื่นๆ กับสำคัญกว่า มันก็นึกเหมือน tribe อะเหมือนกับว่า เออเว้ยเขายกตัวอย่างว่าทำไมอย่างอย่างโรงงานอย่างเงี้ยเออถ้าแบบเราสลับกันหยุดหยุดวันจันทร์หยุดวันอังคารจะเห็นว่าคนไม่อยากจะหยุดแบบนั้น อยากจะหยุดพร้อมๆกันวันอาทิตย์ เพราะว่ามีเวลาไม่มีความหมาย ถ้าไม่ได้ใช้เวลากับอะไรที่มันมีความหมายสำหรับเรา เช่น กินข้าวกับแฟน มีเวลาพาแฟนไปดูหนัง แต่ว่าแฟนอยู่ดีๆหยุดวันจันทร์เราหยุดวันอังคาร แล้วเรายังไงวะ เวลานั้นไม่มีความหมาย นี่คือ network effect มันก็เหมือนโซเชียลมีเดียที่มันมี network effect มันทรงพลังเพราะมันมี network เวลามันทรงพลังกว่าที่มันมี network เมื่อมันมี rhythm และ synchronize กับคนอื่นๆ เหมือนกับเราอยู่ tribe เราชอบทุกอย่างที่มันมี rhythm ของมัน มีเวลาของมัน มีช่วงเวลาของมัน เราได้ enjoy พร้อมๆกันกินข้าวพร้อมๆกันกับใน tribe ของเรา เขาถึงบอกว่าในอดีตเนี่ย punishment ที่รุนแรงที่สุดคือถูกขับไล่ออกจาก tribe ให้ไปอยู่คนเดียวนะครับ คุณมีเวลาทุกอย่างที่คุณมีคุณจะทำอะไรก็ทำได้ แต่คุณทุกข์ทรมานมากนะครับนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองใหม่ในเรื่องของเออเวลา network effect นะครับสำคัญว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่มีเวลาอย่างเดียว แต่มันสำคัญคือเรามีเวลาที่มัน rhythm network กับคนอื่นๆทำให้นึกได้ว่าเออคนที่แบบใช่ไหมเขาเขาจะเกษียณอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเศร้ามากๆเลยอะไรแบบนี้ครับ แล้วมันก็ทำให้ทำไมว่าจริง ๆ แล้วอะในที่ทำงานการมี fixed schedule ดีกว่า flexible schedule เพราะว่าอย่างน้อยคุณเข้ามา คุณคาดหวังว่าคุณจะเจอเพื่อนที่เข้ามาพร้อมๆกันในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่แบบต่างคนต่างเข้าคนนึงเข้าบ่ายโมงเข้าเก้าโมงเข้าสิบโมงมันแบบมันเวลาไม่ in sync อะนะครับ อืมมันมันมีมุมมองแบบเนี้ยที่แบบเออในโลกที่แบบนู่นนี่นั่นโน่นอะไรก็ไม่รู้เข้ามา FOMO hybrid digital nomad เออ เล่มนี้มันฉายประกายมุมมองหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็พูดประมาณนี้ว่า จริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่มีใครหรอกที่สนใจจริง ๆ กับ choice ที่คุณเลือกในชีวิตของคุณ ไม่มีใครสนใจหรอก คุณจะเลือกหาเหวคุณจะสุดท้ายคุณมานั่งอธิบาย เออผมจบครูมาเพราะนู่นนี่นั่นโน่นสุดท้ายผมมาทำงานนี้ social entrepreneur blah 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 เอาจริงไม่มีใครแคร์หรอก เพราะฉะนั้นประมาณว่าเลือกในสิ่งที่คุณอยากทำเถอะ มันก็มีอะไรที่มันบ้าๆบอๆทุกๆคนอะนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีใครแนะนำได้ ว่าคุณควรจะใช้ชีวิตยังไง ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไป church ไปอะไรพวกนี้ที่แบบไกด์คุณว่าคุณควรจะใช้ชีวิตยังไงแต่งงานอายุเท่าไหร่นู่นนี่นั่นโน่นแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมี advice หนึ่งที่เขาอยากจะแนะนำว่าสิ่งสิ่งที่เขาอยากจะแนะนำคือว่าคุณเดินไปในทิศทางที่ ที่แบบ มันเงียบๆบอกคุณว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณควรจะทำ ในขณะนั้นในขณะถัดไปที่มันจำเป็นที่สุด ที่คุณรู้สึกว่ามันต้องทำคืออะไรและคุณทำเลือกทำสิ่งนั้นครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใคร have it all figured out นะครับทุกคนเองก็อยู่ในระหว่างกำลังสร้างสโตนกำลังก่อคาทริโดก่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันอลังการ แล้วอยากมองว่ามันอาจจะไม่ได้สำเร็จในชั่วชีวิตของเราก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่เห็นผลลัพธ์เพราะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์อาจจะเฟลอาจจะอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรายังจะทำสิ่งนั้นไหม นะครับก็ เราจบท้ายเล่มก็ยังแนะนำแบบ ten tools วิธีที่เราแบบ embrace ความเป็นข้อจำกัดของคุณของ Finitude นะครับสิบข้อง่ายๆอะไรประมาณนี้ก็แชร์เยอะแยะมากมายนะครับก็ผมคิดว่าเล่มนี้ เป็นเล่มที่ ให้มุมมองให้ความคิดอะไรที่ผมคิดว่าเออ อ่านรอบเดียวจะไม่เพียงพอนะต้องรีมายหลายๆรอบเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่มันนั่นมาก ลองอ่านดูครับแล้วเป็นยังไงมาแชร์กันได้ที่ The Nerd ขอบคุณมากครับเราพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.